สวัสดีครับ อยู่กับผมเม kung และในเกม Minecraft ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ นะฮะผม ซึ่งเราก็ได้ทำการเปลี่ยน skin ใหม่เนื่องจาก skin เก่าครับ มองไปมองมาก็เบื่อเลย เปลี่ยนดีไซน์ใหม่กลายเป็นตัวทะลุนะครับผมวันนี้เราก็จะพามาเล่น map นะครับ ก็ไม่รู้ว่า map ชื่อว่าอะไรฮะ มั่วเอานะครับผมก็รู้สึกว่าจะเป็น map พวกบ้านผีสิงอะไรแบบนี้นะครับ เอ้ย เอ้ย เอาไฟไฟ มีครับ อะไร โอ้โห enchant ระดับ กูไม่รู้อ่านไม่ออกครับ มีนี่ฮะ stone sword stone sword กับ wood sword wood sword และ stone sword เราจะเอา stone sword นะฮะ และกางเกง อึ๊บ มีอีกเชดไหมเอ่ย ไม่มีใช่ไหม ขออภัยด้วยครับ คือเสียงเดี๋ยวนี้มันเป็นไงไม่รู้ แบบแหบลง แหบลงฮะ ไปพวกนี้กดได้ไหม กดไม่ได้ครับ <coughs> เริ่มเล่นกันเลยครับผม แต่อันดับแรก จะไปยังไง เออเยอะเยอะเย่รู้สึกเหมือนจะเป็นแบบเซิร์ฟบ้านร้างครับ อืมอ๋อเอ้ย เสียงกลคานจังเลย สักครู่นะฮะ มาแล้ว มาแล้ว จ้า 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 เออเสี่ยวเว้ย เออจะเหมือนรู้สึกว่าที่นี่มันเหมือนจะเป็นคุกเก่านะฮะ เป็นคุกเก่าแล้ว มันล้าง ยังไงอย่างนั้นอะเยอะเยอะเสียวอะโอ้ย มาแล้วโอ้โห เต็มกรงเออโอ้มาไม่ให้ตั้งตัวเลย เออ เอออย่าพึ่งใจเย็นมาดีครับ โอ้โหเยี่ยม เฮ้ยเฮ้ยลูกลูก ลูก ซอมบี้ ซอมบี้ ลูกซอมบี้ เฮ้ย ชิดริมไปนะ เดี๋ยวซวยครับ อย่าบอกนะว่ามีแค่เนี้ย ลงมาเปลืองว่ะ โอ้เปลืองเน็ตมากเลยครับ มันมีแค่หน่อยเดียว ผมก็นึกว่าจะเป็นแมปกว้าง ก็เลยลงมาซะ รู้งี้ผมไปหาลงสกายบล็อกเล่นดีกว่าครับ เสียวครับ เยอะอะขึ้นไปไงเนี่ย บันได บันได คุกเก่าครับ เสียวครับ นั่นมันเช็ด เช็ด เออ เอออย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง จะตายแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ผมว่ามันต้องมีสปาวสักที่อะ เดี๋ยวเว้ย อยากตายอะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวเช็ด ซอมบี้ ดูซอมบี้ข้างหลัง เอาอยู่ โอ้ยเย่ โอ้โห เจอโกนะครับ โกคันเอา อ่านว่าอะไรวะ โกคันเอา แล้วก็ เอส พี อะไร เจ มันเห็นอ่ะ นี่ สักครู่นะครับ เฮ้ย ทางไปนี่ เยี่ยม มันเหมือนว่ามันจะเอาต้องให้เราหลุดพ้นจากที่นี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองหิว เยี่ยม ยาดาดา โอ้ เบ้เบ้เบ้จับกูไม่ได้หรอก เยอะมากเลยครับ ซอมบี้ น่ากลัว รู้สึกว่ามันจะเอา redstone เป็นรอยเลื่อนนะครับ แบบนี้ สร้างสรรค์จริง โอ้ย มันไม่มันเลย ทำไฟกระพริบเพื่อ เอาไงดีล่ะ เอาไงดี โอ้เจอของดีครับ นี่ไม่ให้มันเข้า ไม่ให้เข้า เก่งเนาะ อืม รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ ผมว่าไปหาลงแมปใหม่เล่นดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปนะ ที่ตรงนี้แล้วไปหาลงแมปใหม่มาเล่น โอเคนะครับผม สักครู่เดียวครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เรารอโหลดกันเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยเพิ่งก้าวหน้าได้แค่นี้ฮะ ต้องคงต้องรอ part หน้าครับ คือจริงๆว่า มันลงยากครับในเนี้ย pickaxe เนี่ยไอ้รูป pickaxe อะไรเนี่ย นะฮะ มัน มีปัญหาเล็กน้อยคือเน็ตมัน ช้าครับ แล้วส่วนมินิเกมนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าผมเผลอลบรหัสครับ ผมต้องไปหารหัสมาใหม่ นะฮะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยและช่วยค้นหากด subscribe และกดไลค์ด้วย นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เออไม่ใช่ดิ ปล่อยแม่งเถอะครับ ถึงวันนี้ฮะ ก็จะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะฮะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ ส่วนคลิปก็ไม่ได้แต่งเหมือนเดิมนะฮะ ผมก็ดูจากพวกนี้ โหลดนานมากครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วมันยังโหลดไม่ได้เลยผมตัดคลิปมานะครับ เอาไว้ถ้าโหลดได้นะผมจะ ลงเล่นเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ชอบก็ต้องกดไลค์ ชอบมากกดซับนะฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ